รีวิวถอนเงินจากสุดยอดเครื่องมือทำเงินออนไลน์ Fintoch สวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวการถอนเงินนะครับกับสุดยอดเครื่องมือทำเงินออนไลน์ Fintoch นะฮะหลังจากที่ผมได้ทำการฝากเงินเข้ามานะครับหนึ่งร้อยเหรียญเพื่อให้ Fintoch นะครับนำไปปล่อยกู้ให้กับนักเทรดนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ปล่อยฝากเข้ามาได้แล้วประมาณสักห้าสิบกว่าวันแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะก็รับรายได้เนาะจากเครื่องมือตัวเนี้ยนะครับรับรายได้มาแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือ หกพัน นะครับสี่ร้อยกับสามสิบหก ดอลลาร์นะครับหรือว่าประมาณสักแสนกว่าบาทเกือบ สองแสน แล้วนะครับซึ่งตัวผมเองก็ทำการฝากมาทั้งหมดนะครับห้าสิบแปดวันแล้วแล้วก็รับปันผลต่อเนื่องเนี่ยวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับรับมาแล้วห้าสิบแปดวันครับนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยแล้วก็รับรายได้นะครับจากการที่ทำ Affiliate ด้วยเนี่ยรวมทั้งหมดเลยนะฮะก็คือรับมาทั้งหมด หกพันสี่ร้อย นะครับสามสิบหก ดอลลาร์แล้วนะฮะแต่นะฮะก่อนที่ผมจะไปถอนเดี๋ยวผมพาไปฟังคำเตือนดีๆก่อนนะครับคำเตือนความเสี่ยงและจุดประสงค์ของวิดีโอการลงทุนใดๆมีความเสี่ยงสูงจึงอาจไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกคนผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนและลงทุนเท่าที่ตัวเองรับความเสี่ยงไหววิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอ แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผู้บรรยายไม่ใช่วิดีโอชี้นำการลงทุนสอนการลงทุนหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคครับก็ไปเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ เราก็ไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงละนะครับวันนี้เราก็มาถอนรายได้เลยนะฮะอันนี้นะฮะก็จะเป็นรายได้ของผมเนาะที่ได้วันนี้นะครับก็คือได้จากการที่ฝากเงินเข้ามาหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยนะครับมีรายได้จากการที่ฝากเงินเข้ามาหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยก็คือหนึ่งดอลนะครับส่วนอันเนี้ยจะเป็นรายได้จากการทำ Affiliate นั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับวันนี้ผมได้อยู่ประมาณสามร้อยหกสิบสองดอลลาร์นะครับซึ่งผมก็จะถอนให้ดูเลยนะครับหลายๆคนบอกเฮ้ยมันได้แต่ตัวเลขหรือเปล่าถอนไม่ได้นะครับนี่นี่เดี๋ยวผมถอนให้ดูนะฮะ อ่าถอนให้ดูเลยนะนะครับก็เรามันของจริงนะฮะนี่เลยนะครับเขาก็จะสรุปให้ว่าถ้าเกิดอ่าถ้าเกิดคุณถอนเนี่ยนะครับยอดถอนจะถอนได้ทั้งหมดสามร้อยหกสิบสามดอลลาร์นะครับจะโดนค่าธรรมเนียมการถอนสิบแปดดอลลาร์เงินจะเข้าอยู่ประมาณสามร้อยสี่สิบห้าดอลลาร์นะครับเราก็กด confirm เลยนะครับหลังจากกด confirm ครับนะฮะระบบมันก็จะให้ผม confirm อีกหนึ่งครั้งนะครับนะเพื่อยืนยันอ่ะนะครับหลังจากที่เรากด confirm เสร็จปุ๊บนะครับระบบครับเขาจะทำการโอนเงินนะครับเข้ากระเป๋า wallet ของเราเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะจะใช้ระยะเวลาราวๆไม่เกินนะฮะปกติแล้วเนี่ย จะใช้ระยะเวลาไม่เกินอ่า หนึ่งถึงสาม นาทีนะครับถ้าเกิดเราไม่ไปถอนโดนช่วงที่ ธุรกรรมหนาแน่นเนี่ยนะครับจะใช้ระยะเวลาแป๊บเดียวครับเงินจะเข้ากระเป๋า wallet เราเลยนะฮะซึ่งตรงนี้เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าธุรกรรมเนี่ยทำสำเร็จแล้วหรือยังนะฮะ นี่เลยตอนนี้เขากำลังทำการโอนเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรารอสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะฮะมาดูกันว่าเดี๋ยวเงินเงินผมจะเข้าไหมนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับก็คือตอนนี้ที่ wallet ของผมเนี่ยนะครับจะไม่มีเงินเหลืออยู่นะก็คือจะมีแต่เหรียญ บี เอ็น บี นะครับส่วนเหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยไม่มีนะครับไม่มีนะอ่ะเดี๋ยวเรารอนะครับเรารอ อ่าเรารอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็นะฮะพอเขาพอพออะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเข้าแล้วครับนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปตรวจดูกันอ่า นะฮะ นี่เลยเดี๋ยวรอดูนะอ่ะธุรกรรมเกิดขึ้นละนะครับ แสดงว่าเนี่ยเห็นไหมฮะเรา มันมีเลขธุรกรรมเกิดขึ้นละแบบนี้นะครับ แสดงว่าเขาโอนเงินเข้าระบบเราแล้ว อันนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องรอให้คนอนุมัตินะ อันนี้จะเป็นระบบการถอนแบบถอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเงินเข้ากระเป๋าอ่า Trust Wallet ผมแล้วหรือยังนะครับ นี่เลย refresh หน่อย นะฮะ refresh นิดนึงอ่าเงินเข้ามาแล้วเห็นไหมฮะนี่เลยยอดยอดเข้ามาแล้วครับสาม สี่ ห้านะครับนี่แหละนะฮะสุดยอดเครื่องมือทำเงินออนไลน์ครับก็สำหรับคนไหนนะครับที่เฮ้ยสนใจจะศึกษานะครับเกี่ยวกับเครื่องมือทำเงินตัวเนี้ยนะครับคุณสามารถ อาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมจากคนที่ส่งคลิปวิดีโอตัวนี้ให้กับคุณได้เลย ส่วนวันนี้นะครับผมก็มารีวิวการถอนตังประมาณนี้ใครสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ